สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครีมจะพามาต้มหอยเชอรี่นะคะ ต้มกินก็ได้ต้มขายก็ดีค่ะ ต้มแบบนี้หัวไม่หดนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ อันดับแรกให้เราตั้งหม้อให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ให้เรานำหอยเชอรี่ลงใส่ค่ะ เราจะไม่ต้มตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ มันจะคาว รอจนกว่าหม้อจะเดือดค่ะ ค่ะ พอหม้อเดือดนะคะ ให้เรานำส้อมค่ะ มาเช็คดูนะคะ ว่ามันสุกหรือยัง เราจะเอาแค่ฝามันเปิดได้นะคะ เราจะไม่ต้มนาน เทคนิคมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเราต้มนานหัวมันจะหดนะคะ อันนี้คือไม่หดค่ะ ถ้าสูตรนี้ จากนั้นเราจะนำหอยมาเทน้ำล้างค่ะ เพื่อให้หอยหายร้อนนะคะ ล้างประมาณ 2-3 น้ำค่ะ ค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำหอยมาเอาหัวออกค่ะ โดยใช้ส้อมนะคะ จิ้มหัวมันออกค่ะ หัวหอยใหญ่มากค่ะ ถ้าสูตรนี้ไม่หดนะคะ หัวหอยจะนิ่ม แล้วก็หวานมากค่ะ ไม่ว่าจะลูกเล็กหรือลูกใหญ่ หัวหอยก็ไม่หดค่ะ ถ้าสูตรนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครีมจะทำให้เสร็จนะคะ เรามาดูตอนที่เสร็จกันแล้วค่ะ ค่ะ ก็เอาออกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะ ค่ะ วิธีตัดเราจะตัดแบบนี้นะคะ ตัดท้ายนะคะ แล้วก็เราจะตัดขอบสองขอบค่ะ แล้วเราก็จะนำตามันออกมานะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำเสร็จกันแล้วนะคะ ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเกลือค่ะ มาล้างนะคะ เพื่อเอาเมือกมันออกนะคะ ล้างทำความสะอาดประมาณ 3 น้ำนะคะ จากนั้นเรามาดูกันค่ะ จากนั้นเราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เราตั้งหม้อรอบ2นะคะ เราจะต้มหอยเชอรี่ครั้งที่2นะคะ ต้มจนน้ำเดือดแล้วให้น้ำตะไคร้ออกมาแบบนี้นะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำหอยลงไปค่ะ เราจะต้มแค่พอน้ำเดือดนะคะ เราจะไม่ต้มนาน พอประมาณนี้เราก็พอนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สูตรนี้รับรองหัวหอยไม่หดนะคะ ทำกินได้ทำขายก็ดีนะคะ สูตรนี้ไม่มีกลิ่นคาวด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ